เนื้อแดงเนี่ยถ่ายให้ดู
ที่จังหวัดสุโขทัย
ชิ ว
น้ำเหนือที่มาจากจังหวัดเชียงรายแพร่
ดูที่ได้ปลาไหม อ๋อ
ก็ได้ลงมาที่สุโขทัยนะคะ
ใช่แล้วเคยมาเคยมาทอดมันงี้ไหม
เต็มทะเลหลวงเลยค่ะ
ได้มั้ย อ๋อ
มีชาวบ้าน
เออ
มาดูน้ำกัน ช่วยกันทำ
ใช่
ทำทนบกั้นน้ำ
เออบ้านอยู่ไหน
กระสอบทราย
อ๋อ
ยังไม่ถึงขั้นวิกฤตนะคะ
ทำขายหรือไงเนี่ย ปลา
ยังสู้ได้
อ๋อ
ปีนี้น้ำเยอะ
เออ
แต่ปลาที่มากับน้ำไม่ค่อยมีนะคะ
เออ ต้องมีเนี่ยน้ำแรกๆเงี้ยมันไหลมันต้องมีปลาสิบแปดไร่อ่ะเนี่ยอยู่ตรงนี้เนี่ยตรงเลยที่จันไปหน่อยเนี่ยเมื่อวานก็จวนจะดูดไปเองถ้าดูดนะเขาว่าห้าพันว่างั้นน่ะใช่ก็มันก็คิดว่าน้ำท่วมไงเราดูดนะหนีน้ำไง
อันนี้เป็นทะเลหลวงนะคะ ที่ขุดตั้งแต่ปีพศ
ท้องฟ้าก็เยิ่มอะ
สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นเวลาเจ็ดปีมาแล้วนะคะ
เออ
เป็นทะเลรูปหัวใจ กักเก็บน้ำไว้ใช้ยามหน้าแล้ง
เนี่ย แต่ละวันไม่เหมือนกันเนาะ
เพราะว่าที่สุโขทัยค่ะมีทุ่งนา
เดี๋ยวจะดูเขาทอดดึง
ล้อมรอบทะเลหลวงเป็นพันๆไร่เลยค่ะ
โอ้ไม่คุ้มหรอกเสียดายเวลาเปล่า
เป็นทะเลหลวงรูปหัวใจค่ะเก็บน้ำได้เยอะมาก
ๆดึงมันแล้วดึงแห่มันแล้วดูที่แดน จะได้ปลาไหม
แล้วก็ทำทางระบายน้ำเพื่อให้ชาวบ้านได้ใช้
เปลี่ยนที่เขาดักไอ้ตรงนั้นอะไรกลมๆอ่ะ
ทดน้ำเข้านาทำนากันค่ะ
ใช่อืมแต่หวาดเสียวกลัวมันพุอ่ะแต่น้ำขึ้นงี้ไปลานมันคงไม่ได้มั้งน้ำมันเยอะใช่ไหมต้องให้น้ำน้อยอืมอืมแต่ไม่แน่บางทีตีนฟ้ามันนั่นแล้วอาจจะโป่งให้ก็ได้เนาะดูตะวันมันก็แดดออกเหมือนกันนี่น้ำท่วมคันนบที่ดึงเข้านาแล้วคือน้ำไม่แรงไม่ไหลแรงเขาบอกจะปล่อยให้แต่ไม่ท่วมนากันนะเราก็กลัวงี้จ้าเออน้ำฝนลั่นลั่นทั้งเหนือทั้งอะไรมาน่ะเพียงให้ได้ปลาขาวสักตัวดิอ๋อที่อะไรวังใหญ่อะเนาะอืมใช่เออถ้าไหลล่องตามนั้นก็ไม่จะไม่ได้เข้าทะเลหลวงอืมใช่ก็เห็นผู้ว่าบอกให้เปิดประตูแต่ไม่ให้ท่วมนา ใช่ อืม ได้มั้ย เอ๊ะ ปลาไม่มีสอง
เมืองไทยของเราเป็นแหล่งอู่ข้าวอู่น้ำแต่โบราณนะคะ แล้วเราก็ปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารไว้กิน ไม่ต้องเดือดร้อนมากถ้าเราขยัน อันนี้เป็นต้นลองกองนะคะที่ปลูกไว้ ได้ได้ออกผลให้กินแล้วค่ะ เหลืองทั้งต้นแล้วค่ะ เก็บไปมากแล้วนะคะ แล้วก็ยังมีต้นพริกขี้หนูให้เก็บอยู่ใต้ต้นลองกองด้วยค่ะ ถ้าเราขยันทำปลูกพืชผักผลไม้ไว้กินเอง เราก็ไม่ต้องไปซื้อเขานะคะ น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ได้ค่ะ ปลูกเล็กปลูกน้อยเราก็ได้เก็บ แล้วก็แบ่งปันให้เพื่อนบ้านได้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆค่ะที่เข้ามาชมคลิปและกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจ และหวังว่าช่องของสมของแม่อุ๊ยเนี่ยจะเติบโตไปพร้อมๆกันกับที่เพื่อนคอยให้กำลังใจนะคะ วันนี้ วันนี้ก็ขอลาไปด้วยคลิปนี้นะคะ เก็บพริกไปผัดกะเพราก่อนค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ช่วยคอมเมนต์ กดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ทำคลิปต่อๆไปให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ